กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok Instagram และโลกโซเชียลที่เกี่ยวข้อง เห็นไหมครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพบนโต๊ะนี่กฎหมายทั้งนั้น แล้วก็ขยันออกกันยังล่ะครับในประเทศไทยนี้ ฉบับแรกก็คือกฎหมายฟอกเงิน กฎหมายฟอกเงินนี่นะครับมันเป็นหลักง่ายๆคือว่าใครก็ตาม ที่ร่ำรวยผิดปกติหรือร่ำรวยที่ต้องตามรอยรวย พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถทำได้ และในขณะเดียวกันเลขาธิการปปงก็มีอำนาจยึดทรัพย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ น้องชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าถูกปปชชี้มูลอย่างนี้แล้ว ก็ต้องไปยึดตามรอยรวยมาแหละครับเขาให้เวลา เก้าสิบ วัน ให้มาพิสูจน์ ว่ารอยรวยที่คุณมีอ่ะ มันได้มายังไง ถ้าพิสูจน์ได้ก็กลับบ้านไปอ่ะครับไม่มีความผิดแต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้เช่นมีเงินเก้าร้อยล้านแบบจากทิพย์ชัยจินดาผบตรเนี่ย ก็ต้องตอบคำถามให้กระจ่าง ถ้าไม่มีที่มาหรือพิสูจน์ไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ต้องยึดและส่งฟ้องศาลขายทอดตลาด นี่คือหลัก ของกฎหมายฟอกเงิน ยาเสพติดก็เหมือนกันแหละครับท่านที่เคารพพรบสองห้าสามห้านี่ถ้าใคร ถูกจับแล้วก็บอกว่าคนที่จ้างวานหรือให้ส่ง เป็นนายกนายขอพลตำรวจโทกพลตำรวจโทขอ ก็สามารถที่จะตามไปยึดทรัพย์อายัดทรัพย์แล้วก็ให้ปปงเข้าไปยึดได้เลย ทีนี้บ้านเรามันมีหลายหน่วยงาน เขาเรียกว่ามีขมายซ้อน ขโมย <laughs> อย่างกรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมก็คงเห็น ว่ามีการขโมยทรัพย์ไปถึงสี่ร้อยกว่าล้านบาท มันมี ดี เอส ไอ เข้ามาอีกมีกองปราบอีกมีตำรวจท้องที่มีตำรวจนครบาลอีกคือมั่วกันไปหมดเพราะว่าบ้านเรานั้นเราให้อำนาจ แก่ตำรวจเนี่ยสูงมาก แล้วก็แถมให้อำนาจหน่วยงานพิเศษพิเศษอีกก็สูงมาก ทีนี้มันก็ฟัดกันนะครับ ฟัดไปฟัดมาก็แน่นอนเกิดคล้ายๆที่ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย รีดทรัพย์กรรโชกแล้วก็คลุมหัวดำ ที่ไม่เป็นข่าวอีกเท่าไหร่ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เรามีข่าวในหน้าสื่อ เรื่องรังนก <laughs> เรื่องรังนกนี่ผมนี่อดีตประธานติดตามบังคับใช้กฎหมาย ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไอ้เรื่องรังนกนี่ผมพูดหลายครั้งแล้วนะ ว่าที่ทะเลอันดามันเนี่ยตั้งแต่ระนองพังงา กระบี่ภูเก็ต ตรังสตูล เดิมเนี่ยเป็นเขตอิทธิพลของนายเล็กสตูลทางนั้นแหละ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมรู้ไหมประธานกรรมการรังนกจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็มีนายกอบจมาเอี่ยวด้วยในการทำสัมปทาน ทุกสัมปทานผมบอกเลยจ่ายทุกสัมปทาน สามล้านห้าล้านจ่ายกันทั้งนั้นแหละครับ ทีนี้ทำไมเขายินดีจ่ายเช่นนั้นในทุกสัมปทาน ก็เพราะว่าเกาะรังนกนี่รอบๆเกาะมันจะมีหาดทรายชายทะเล Sun Sand Sea Sweetheart <laughs> มีความสวยงาม เหนือกว่าอากาพุลโกหรือทะเลที่ว่า ยอดเยี่ยมแถวแคริบเบียนก็สู้ไม่ได้เพราะว่าระดับกระบี่นี่มันทุกเกาะ มีความสวยหยดย้อย เพราะฉะนั้นไอ้พวกสัมปทานรังนกนี่มันไม่ได้จะเอารังนกนะมันจะเอาทั้งเกาะเลยเป็น private island เมื่อเป็น private island นี่สมัยท่องเที่ยวบูมนี่นะสตาร์ครูซมานี่ก็จอดเลยแล้วก็ค่าขึ้นเกาะคนละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท สองพันคนได้เท่าไหร่แล้วหวานหวานหมูครับ คนสัมปทานได้เป็นคนเก็บเพราะฉะนั้นเขายินดีจ่าย ไอ้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่อย่าอมพระมาพูดเลยแม่ทัพภาคด้วย รับเงินกันเป็นว่าเล่นแต่เราก็ไม่มีหลักฐานหรอก ถามไอ้เล็กสตูลนะได้ มันก็ไม่รู้จะบอกหรือไม่บอกมันจะเอาผมไปฆ่าทิ้งที่แถวสตูลทีหนึ่งแล้วให้ไปจับปลาชิงชังตอนกลางคืนอุบาทไหมล่ะ ผมนี่มันคนรู้ทันคนมึงจะหลอกกูไปฆ่าตายแล้วก็ถีบลงทะเลใครจะบ้า ต้องยิงกระบาลมึงเสียก่อนตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า รังนกเล็กสตูลเนี่ยยังมีอิทธิพลหรือไม่ วันนี้ก็อาจจะคล้ายๆชลบุรี เขาเรียกว่ามีมาเฟียใหม่เข้าไป ล้มทับมาเฟียเก่าเพราะฉะนั้นการเผาเกาะรังนกเผานกให้ตายไปเนี่ย มันก็ไม่ยากอะไรนี่นะครับวางเงินไปห้าแสนล้านหนึ่ง <laughs> จ้างเจ้าหน้าที่ของรัฐจ้างอสจ้างทหารพรานจ้างคนของรัฐที่มีเจ้านายสั่ง มันก็แจกเงินกันไปสนุกสนานอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่มีใครยอมรับหรอกครับถ้าพูดแบบผมซึ่งเป็นประธานรัฐมนตรีนะประธานกรรมการรัฐมนตรีนะ ไอ้สื่อมวลชนมันก็มัวแต่ยอในชวนหลีกภัยยอพระราชบัญญัติ อุ้มหาย ดีอกดีใจกันพอมีกฎหมายแล้วดีอกดีใจนี่เยอะแยะไปหมดนี่นะครับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมันคุ้มครองกันได้ที่ไหนทุกวันนี้เบี้ยวกันทั้งนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นผมเองในทัศนะที่มีประสบการณ์เยอะ ก็ขอบอกตรงๆว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกกฎหมายออกมามากมายแค่ไหนถ้าการบังคับใช้กฎหมายไม่เสมอภาคยุติธรรมตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ผมพูดอยู่ทุกวี่วันว่าทำไม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสวไม่จับผบ.ตร ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่ปล่อยให้หัวหน้ากบฏชาติโทษประหารชีวิตมาด่ากราดอยู่แถวสภาผู้แทนราษฎรทุกวี่วัน <laughs> เมื่อสักครู่ผมก็บอกน้องๆที่เป็นสสแล้ว พวกคุณเองเจ็ดร้อยห้าสิบคนก็มีความผิดกรณีนักโทษชายไวยพจน์อาภรณ์รัตน์คุกห้าสิบสี่ปีไปประชุมอยู่ได้ยังไง คำพิพากษาศาลฎีกามันมีตั้งแต่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ปล่อยเนิ่นนานจนกระทั่งว่าไวยพจน์มายกมืออีก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วตอนนี้อยู่ไหนผบ.ตร.ก็จะต้องถูกจับข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่ตามคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยสอง หนึ่งศูนย์สองสองทับสองห้าสองห้า ก็ไม่มีใครสานต่อก่อเกิดครับ คดีต่างๆที่ประชาชนเขาแจ้งความเนี่ย ทุกวันนี้เราก็มีรัฐธรรมนูญว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจอธิบดีปลัดกระทรวงไม่บังคับบัญชาตามข้อกฎหมาย เช่นคนส่งหนังสือร้องเรียนแบบผมนี่ส่งไปรัฐมนตรีมหาดไทยส่งไปนายกรัฐมนตรีเยอะแยะไปหมดมีไปรษณีย์ตอบรับแต่ไม่มีการแจ้งผลอะไรเลยมาที่สำนักงานของผม พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บอกว่าต้องตอบภายในสิบห้าวันถ้าเขาไม่ตอบเราจะทำไงได้ครับ ผู้พิพากษาต้องนั่งบัลลังก์ครบองค์คณะถ้าพิจารณาสืบคดีมูลค่า สามแสน บาทขึ้นไป ถามว่า แล้วกรณีเขาไม่นั่งปปช.ไม่เห็นตอบมาที่ผมเลย ร้องเรียนไปแล้วทำอะไรไม่ได้ครับเพราะประเทศไทยนี่เขาเรียกว่าเจ้านายเหลือกฎหมาย พอเจ้านายตั้งแต่สสสวนายกรัฐมนตรีทำอะไรไม่ผิดเลยใครไปแจ้งจับก็คดีหายไปเลยอัยการก็ผิดนะครับ มีอัยการหลายคนถูกไล่ออกไปในกรณีที่เขาทะเลาะกันเองภายใน ว่าดองสำนวน แต่ไอ้ที่มันดองสำนวนของผมซึ่งไปแจ้งความไว้แล้วยี่สิบห้าปีบ้างยี่สิบสองปีบ้างสิบห้าปีบ้างสิบปีบ้าง ปีหนึ่งบ้างมันยังไม่แจ้งมาเลยครับว่าจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องสภ.สน.เอาของกลางไปขายเยอะแยะ ชัดๆที่สภ.ปากเกร็ดเนี่ยเอาของกลางไปขายชัดๆผมมีหลักฐานชัดรองนายกรัฐมนตรีผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีรัฐมนตรีมหาดไทยปปช.ป่านนี้ก็เงียบหงายไปไม่เห็นสรุปผลอะไรเลย รวมทั้งที่คดีแจ้งจับทั้งหลาย เอ อาร์ ก็บอกว่าถ้าจับข้าราชการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องส่งไปปปป ฝ่ายราชการประจำ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะสรุป ผมเศร้ามากกับเวลาดูข่าวเช้าๆนี่คนที่ถูกยัดยาบ้าซึ่งเขาสู้ตายเลยถ้าตายจริงสมใจ <laughs> คือแกตายไปเลยก็เครียดครับ ผมเข้าใจนักสู้นะคนที่ถูกยัดยาบ้ายัดยาเสพติดนี่เพื่อนผมเองเป็นอธิบดีศาลอาญาผมก็ยังไปชี้หน้าด่าแกเลยบอกว่าเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วนี่ผมเป็นพยานพ่อเขาเป็นพยานญาติเขาเป็นพยานว่าไอ้ตำรวจมาห้าคนมันจะปล้น เพราะมันยืมเงินห้าหมื่นบาทไม่ให้คือพูดง่ายๆว่ารีดอ่ะคล้ายๆกับกรณีคุณณรงค์ชัยอะไรที่ว่าเพิ่งตายไปเนี่ยทีนี้พอไม่ให้มันก็มาเลยตะครุบขึ้นรถ คนถูกจับคนเดียวไม่มีข้อหาอะไรหรอกตำรวจห้าคนบนรถอ่ะ เรียบร้อยเลยครับยัดใกล้ๆโรงพักบอกสามหมื่นมีไหมสดๆจะได้ไม่ถึงโรงพัก แต่แล้วนี่มันก็ไม่ให้ถูกยัดเข้าไปร้อยแปดสิบกว่าเม็ดใส่กระเป๋า เสร็จแล้วอัยการก็บอกหลักฐานมัดตัวจำเลยสารภาพพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการส่งฟ้องศาลศาลบอกแก้สำนวนไม่ได้แล้วเพราะ จำเลยสารภาพแล้วมันจะไม่สารภาพได้ยังไงเอาถุงคลุมหัวแบบไปน้องมาวินที่นครสวรรค์ เรื่องเหล่านี้นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาไม่ค่อยพูดกัน แล้วก็จะโชว์ฟอร์มเรื่องว่าตัวเองไปเป็นคณะกรรมการร่างกฎหมายกฎหมายนั้นผ่านสภาแล้ว แล้วก็ออกมาแล้วก็ขอให้ยินดีปรีดาด้วยไอ้นั่นเลยพวกเด็กๆทำงานนะเขาเรียกว่าอยากจะโชว์อยากจะหาเสียง แต่ว่าเรื่องที่ไม่ทำตามกฎหมายซึ่งมันมีมากมายก่ายกองนี่นะครับเช่นการพิจารณาคดีในศาลนั่งบัลลังก์ไม่ครบองค์ การคุ้มครองผู้บริโภค พนักงานสอบสวนเองก็ไม่รู้เรื่องว่าจะต้องทำยังไงบ้างทุกวันนี้คนเอารถไปซ่อมตามอู่ตามอะไรต่างๆมันเอาไปใช้เสียบ้างเอาไปทำหายเสียบ้างเอาไปจำนำเสียบ้างก็ไม่สามารถที่จะมีใครคุ้มกันได้ ร้องเรียนไปเถอะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีแกก็เกเรไปมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์ไม่เคยตอบเลยแต่พอทะเลาะกันเองนิดหน่อยปลดแล้วนะรัฐมนตรีที่ไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านี่คือความจริงที่จะต้องขยันพูดไว้สวัสดีครับ